อ๋อ กดถ่าย กดไม่ลืมกดนั่นแหละ ลืมกดเมื่อกี้ก็เลยว่าอยู่ทำไมไม่ได้ทำอะไรเลย ทำไมไม่บอกแต่แรกล่ะ
แค่มาเดินครั้ง
ก็ลืมไง พูดกับพี่ทูก่อนเดี๋ยวมาพูดกับน้องๆ
น้องๆแม่งเลยน้องอ่ะ
อ่า เดี๋ยววันนี้
ทุกคนนะครับเจอน้องนะ
จุกกะกาจุกกะกาจุกกะกา วันนี้ก็
เรือจมเลย
เห็นนั่นแหละเดี๋ยวว่าเห็นไม่ได้ ถ้าเราไปอันนี้นั่นแหละ
เรือบ้าน
เนี่ยอันนี้ทูเล่น
หรือว่า
Roblox อยู่ อันนี้พี่วูนี่ Roblox เหรอ อืม แต่พ่อก็เล่นเรือประจำบานเนี่ย
เฮ้ย รู้ได้ไง
เอา ก็เห็นก็ถ่ายแป๊บนึงเห็นเห็นเรือมัน คิดว่าใช่เรือประจำบานนี่แหละคือว่าเรือ
ประจำบานโหย
ก็จำได้เนาะเห็น
ประจำบานอะไรประจำบาน
เนี่ย
มั่วตลอด
คือว่า อันนี้คือเออ แสงตาไงก็เลยคือไม่ง่วงนอนก็เลยมาถ่ายคลิปดีกว่าอยู่บ้านเหงาเหงาเนี่ยก็เลยพาหมาไปเดินเล่น ก็อันนี้ไม่พอใจหรอกพอใจเราเถอะ เนี่ยจุ๊บจุ๊บอ่ะแบบนี้ก็พอแล้วอันนี้ขอพักดูการ์ตูนก่อน ปิดคลิปไว้ก่อนนะบายบายจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
จุ๊บขี้กระตือ
บายบาย ตัดคลิปไว้ก่อนนะวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ Let's go
ขี้กระตือ
ปิดเลยนะบ๊ายบาย ปิดก่อนนะ ปิดละ
เออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย